สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองนะคะ
นี่ค่ะแต่งกายนะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่สกายแต่งตัวเป็นพี่สกาย
ใช่แล้วค่ะ
น่ารักมากเลยชมพูมีหูน้องหมา
เดี๋ยววันนี้
วันนี้ถืออะไรมาด้วยเนี่ย
กายอยากจะ ของเลี้ยงเด็กนั่นเองนะคะ
วันนี้พี่สกายจะพาทัวร์บ้านเหรอคะ
พาดู ของค่ะแล้วก็พาไปเล่นด้วย
โอเคเมื่อกี้นี้
ไปกันเลยค่ะ
มีเห็นใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆอยู่ด้านข้างตู้เย็นในห้องครัวเขาคือใคร ว้ายพระเจ้ากอด เธอคือใคร
เขาก็ใส่ที่ เขาใส่นี่นะคะ
หน้ากากเหรอคะโอ้ยธีมฮาโลวีนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮาโลวีนส่วนคุณผ้ากันอันดับ
เอาไว้ก็ ก็ใส่ของมาให้ดีกว่า นี่เนี่ยเอาดอกไม้ไว้ นี่คือบ้านของฉันที่สดใสและอุ่นอีกด้วย
โอ้โห
เข้าไปดีกว่าว้าว
อ๋อวันนี้ห้องพี่สกายเหรอ
ใช่ค่ะ
ตู้ยังเท่เป็นลูกสไมล์ด้วย
นี่ค่ะห้องกาย
เป็นยังไงล่ะมีเตียงสองชั้นข้างล่างเป็นทีวีด้วยเนี่ย
มีต้นหมูด้วย
ว้ายตุ้มหูเท่มากเลยต้องใส่นะต้องใส่ตุ้มหูใส่ให้ดูหน่อยมันจะเท่มากเลยนะถ้าพี่สกายใส่ตุ้มหูอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ใส่สายฟ้าดีกว่านะเท่เข้ากับพี่สกายเลยเพราะพี่สกายว่ายน้ำใช่ไหมคะ เอ้ยบินได้ใช่ไหมคะก็น่าจะมีสายฟ้า
ใช่
โอ้โห น่ารักสุด
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา เลย ตามจริง
ๆอันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย มันคือกล่องอะไรคะ เนี่ยนะคะที่เอาออกมาเนี่ยคือกล่องอะไร
อ่ะ
โอ้เขียนคิ้วพระเจ้าจอร์จเขียวคิ้วสีเขียวเลยค่ะ คน เท่เหลือเกิน ไงอุ้ยกล้องอะเท่อะ
พี่กายอยากจะนำมันทิ้งเหลือเกิน
เอาไป โอเคพี่สกายพี่สกายช่วยไปถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอะอยากรู้ว่าในรูปมันเป็นยังไงอะ
ทิ้ง
เห็นกล้องเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เอาพี่สกายพาตัวพี่สกายมาด้วย อ่าไหนกล้องอยู่ไหน
นี่มันที่ไลฟ์สด
นี่กล้องอยู่อีกด้านนึงเนี่ยพาตัวมาจะได้นี่ไงเอาไปถ่ายรูปกัน เอ้ยเห็นไหมเห็นตัวเองในกล้องไหม
เดี๋ยวขอทำท่าให้น่ารักน่ารักหน่อย
โอเค ทุกคนดูชีกล้องมันเท่มากเลยไหนขอดูชี อ้าวโอเค อ้าว ต้องอยู่มุมนั้นนะคะถูกแล้วโอเค เออโอเคอ้าวถ่ายรูปกดชัตเตอร์กดเลย กดชัตเตอร์สีแดง กดชัตเตอร์สีแดงค่ะนี่ว้าวทุกคนเท่มากเลยเอารูปไปติดกันเอารูปไปติดตรงนี้ เอารูปต้องไปติดตรงแผงห้องไอ้
อะ
ติดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะวางตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเคโอ้โหได้หลายอันเลย
เย้
เฮ้ถือกล้องไปไหนอีกดีนะ ถ่ายนอกบ้านได้ไหมนอกบ้านมีอะไรไหมอ้าวไลฟ์สดหายอ๋อไลฟ์สดก็มาอยู่ในนี้แล้วค่ะโอ้โหอุปกรณ์อย่างเยอะ คุณพระคุณเจ้า accessory นะคะทุกคน นี่มีชุดด้วยน่ารักมาก แล้วมีมือถือด้วยนะใช่ไหมคะโอ้ชุดเยอะมาก
จริง
น่ารักจังเธอชื่ออะไร เขาชื่ออะไรคะ
พี่ไก่ตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
คุกกี้
คุกกี้คุกกี้เธอน่ารักมากเลยมาถ่ายเอาคุกกี้มาถ่ายด้วยกัน โอเคตรงนี้เลย อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วลองกดเลยกดชัตเตอร์เลย โอเค one two three โอเค ว้าวคุกกี้เธอน่ารักสุด
Oh my god น่า
ๆน่ารักมา
รักมาก
ก
นายขอเข้าไปดูเลย
อือหื
น่ารักมาก
อ
แล้วชอบมาก
ตอนนี้เราก็มีสะสมรูปภาพกันเลย
คุกกี้ชอบมาก
นี่บ้านมีกี่ชั้นเหรอคะพาหมามิทัวร์หน่อย
สองชั้นค่ะคือมันต่างระดับ
อ๋อมีสองชั้นอ่ะ แล้วข้างบนนี้เหมือนเดินขึ้นไปอีก อันนี้เราอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบนคะ
ชั้นบนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่มันขึ้นชั้นบนอีกไม่ได้แล้ว
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว นี่เป็นบ้านสองชั้นที่น่ารักมากเลย ชั้นบนนี้เป็นห้องของพี่สกายคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อย โอเค
มันหนูจะเก็บไว้ตรงนี้ตลอดค่ะ
ขอขึ้นไปบนโชว์เอกบนเตียงหน่อยได้ไหมคะ เตียงสองชั้นเป็นยังไงบ้าง โอ้ย หล่นลงมาหมดเลย เพื่อนพ้อง ขอประทานโทษ คอฟิชคอฟิชคอฟิช
เอ๊ะลืมไปเลยว่าต้องทำคลิป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้กันเถอะ
ได้เลย
อู้
เล่นกันเลย
อู้
เล่นกันเลย
มีเสียง
ว้าวเกมอะเท่อะ
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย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 
อุ้ยทีมมันมาก
เอ้ยยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ยังไงก็ต้องชนะแหละตอนเนี้ย่
นี
เอออุ้ยอุ้ย
ฉันกำลังจะไปชนสตรอเบอรี่
เอ้ยไปสิ
โอ๊ย
อย่าให้สตรอเบอรี่โดนตัวร้ายกินเข้าไปได้นะ สู้เขาสู้เขา
แต่รู้สึกว่าเขาจะใหญ่กว่าเราเราเล็กกว่าเขา
ไม่เป็นไรสู้เขา โอ้โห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 
เหนือมันมาก พอ
เอาละ ไปหาข้าวกินกันดีกว่าไหมอะ ไปเลย
จริงๆแล้วคือ
โอ้โหสวัสดียังไม่ถอดหน้ากากอีกเหรอไม่ร้อนหรือไงเนี่ยนี่มันเดือนเมษานะ
คนเนี้ย
เฮ้ย โอ้ยถอดตุ้มหูด้วยเหรอขอดูหน้าตาหน่อยสิว่าเธอหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ผู้หญิงนะ
อ๋อ
เป็นหน้าตาผู้หญิง
เอาเป็นหน้าตาผู้หญิง
ว้า
ตอนนี้เรากำลังพยายาม
หน้ากากถอดไม่ได้เลย
ถอดหน้ากากให้เขาอยู่แต่เราไม่สามารถถอดให้ได้เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรเธอชื่อเดอะเลสอ๋อเพื่อนเหรอ
เพื่อนค่ะ เพื่อนเขาก็ไม่ รู้สึกว่าเขาจะเข้ามาใหญ่เกิน
<laughs>
เข้ามาตัวใหญ่เกิน ไปอาบน้ำดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยยังใส่ชุดนอนเยอะๆ
ไปเลยอาบน้ำกัน
นี่ไงที่อาบน้ำของ ฉัน
Shower to shower
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เข้าไปเลยที่อาบน้ำมีอุ้ย
ตึ๊บ
Shower
เหยียบครีมสระหัวสระหัว
อ้าวเฮ้ย
สนุกจัง ฉีดครีมสระตัวสระตัว
สนุก ชุดๆไปเลย
ได้เสร็จสักที
เอาออกมาไว้ข้างนอกเหมือนเดิมให้เรียบร้
โอ
อย <laughs> หกนิดหน่อยอะเช็ดเช็ดเช็ดถูถู
เค ให้ไป
ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่านะ
ลืมแปรงฟัน
อ๋อไปฟันกันก่อน
หยิบมีสระ หยิบ แบ่ง แปรงหยิบเสร็จแล้วก็หยิบยาสีฟันเสร็จแล้วแตงแตงแตงชิคชิคชิค
ว้าว
แต่งให้สะอาดชิคชิคชิค
สุดยอด เยี่ยมไปเลย
โอเค เสร็จแล้วล้างมือล้างหน้าด้วย
ไปเลยจ้า
ล้างหน้า
โอเค โอ้โหล้างหน้า เรียบร้อยแล้วเปิดน้ำล้างหน่อย
ล้างคิ้ว นี
ฉีดน้ำหอ่ มให้หอมชุ่ม
มีผมอีกด้วยไม่พอ
โอ้โห
นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวนำผ้ามาซักด้วย
อ่ะไปเลย
รู้สึกว่าขอแอบไปดูในนี้หน่อย
โอ้
โอ้ my god
my god
ได้เงินมาแล้ว
คุณ ป๊าป๊าแอบเก็บเงินไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยเสร็จพี่สกุยเลย
ไปกันแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
โดนขโมยจนได้ แอบไม่เนียนเล
แอบไม่เนียนเลยนะป๊าป๊า
ย
ส่วนเราเนี่ยแอบไม่เนียนยิ่งกว่า
โอเค แอบให้เนียนดีกว่า เดี๋ยวเขาจะรู้
อืม
แอบแอบแอบ จะได้เป็นสมบัติของเรา yes
เก็บไว้เลย
ในที่สุดเราก็ได้เงินมา เก็บจนได้ น่าสะใจจริงๆ
<laughs> มันก็ของป๊าป๊าไม่ใช่หรือไงเรา
ใช่ แอบเอามาดีกว่า อุ๊มีเครื่องเล่นอะไรด้วยนี่ ว้าว
วอนคืออะไร
ว้าวน่าเล่นจัง
อ๋อ
อุ๊มีปลาหมึกกับด้านด้วย
น่าจะเป็นเกมเหมือนกัน เฮ้ยทำไมทาหมึกหน้าบุยบุยอย่างนั้นน่ะ
อุ๊ย จิ๊บ
เออติดปลาหมึกไว้บนหัว
น่ารักมาก เดี๋ยวใส่หมวกก่อน
โอ้ยหูหาย
โอ้ย โอ้มันเป็นน้ำเนี้ยแล้วเราว่าขอทุกคนเลยป๊อปอีท
อ๋อมันคือ Pop It อ๋อใช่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 น่าจะใช่มานั่งลองแล้วไปเล่นเกมตีที่คอมพิวเตอร์กันดีกว่า
โอเค
มีเกมอะไรอยู่บ้างนะ
ยัง ยัง
มีเกมอะไรอยู่บ้างนะเปิดคอมโอ้เปียโน ไปกันเลยตึ๊ดๆอุ้ย stop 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 stop
ต่อไปได้
อ่ะปิดแล้วโอเค มีอะไรอีกดีนะกีตาร์ก็เล่นไม่ได้เปลี่ยนชุดดูไหม เออ
ง่วงนอนจริงๆเลย
เอาเปลี่ยนใส่ชุดนอนแล้วก็นอนเลยก็ได้ นี่ชุดนอนเหรอเนี่ยอุ้ยชุด Girls' Generation มากเลย
ใช่ ชุดนอน
ชุดเธอช่างอลังกุยอลังการเหลือเกิน
นอนดีกว่า พี่ คาฟี่ คา
Coffee coffee
ฟี่ คา ฟี่
นอนหลับสบายใจไปเลย
โอ๊ ย ปิดก่อน
ไปหมด และปิดไฟกันนะคะตอนนี้
จะนอนค่ะ
เป็น evening แล้วนะคะ
จะนอน เดี๋ยวขอให้มันมีตอนตื่นเร็วหน่อยนะ พี่ คอ ฟี่ ออ
โอ้ไฟ
ฟี่
มีหลายสีแล้วก็นี
คอ ฟี่
่
คอ
ปิดม่านปิดม่านด้วยปิดม่าน่
ฟี
โอเค
คอ ฟี่ คอฟี่ คอฟี่ ขอมัน คอ ฟี่ คอ
ขอให้ทุกคนนอนหลับ่ฝันดี
ฟี คอ
แล้วก็มีเสียงเพลงว่า Morning
โอ้ยเช้าแล้ว
อ้าวเหรอ Hello the sun เฮ้ย
เอ๊ะ
ตื่นแล้ว
เช้าแล้วนี่นะ
ยังไงต้องเลื่อน โอเค เช้าแล้ว Good morning
ง่วงจริ งๆเปิดไฟสีชมพู
เท่มากเลย บ้านนี่เราก็ต้องแต่งเองใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะเขาแต่งมาให้ตลอด
โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ ชอบความเป็นสายฟ้าจริงๆ เราจะใส่ชุดอะไรดี
ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ใส่เลย
ลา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 
แล้วอาบน้ำไปหาอะไรทานก่อนดีกว่า
โอ้ ฉันรู้แล้ว มาจากใครรู้ไหม
จะให้
แมว
น่ามาแอบเอือตรงนี้เก็บอะ หาถุงมาเก็บทิ้งขยะ ทิ้งขยะ
ข้างหน้าบ้านมีอยู่
โอเค เป็นปุ๋ยเลยเหรอ โอ้โห บ้านรกจริง
วิบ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 ไปทิ้งขยะก่อน
โอ้ยรถมา
เอ้ย
วิ่งหนีรถแทบไม่ทัน จะเอาขยะไปทิ้งทั้งทีทำไมยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย
โอเค
โอเค
เย้
เอาไปทิ้งตรงไหนไง
ในที่
นี่ไงถังขยะนี่นะคะทุกคน เป็นตัวอย่างที่ดีในการเก็บอึน้องแมวนะคะ ถ้าไปสวนที่สาธารณะก็อย่าลืมทำแบบนี้นะ
ว้าว
อุ้ยได้ของฟรีกลับบ้านด้วย
เย้
โอ้กลับบ้านกันไหนหน้าบ้านเราเป็นยังไง
ไปดีกว่ากลับบ้าน นี่ไงหน้าบ้านเรา
โอเคกลับไปเลยสกูตเตอร์เล่นสกูตเตอร์กันหน่อยดีกว่าวันนี้
เย้ ไปพาน้องแมวใส่ชุดดีกว่า ใส่ปลอกคอฉันด้วยสิน้องแมว
เอาเลย โอ้โห โอ้
โอ้
ใช่แล้วลูก โอ้ย
เก็บไว้เป็นเครื่องตกประดับแต่งบ้านแหละ
อ๋อ
ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะอาบน้ำเลี้ยวเหรอ
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
แปรงฟันอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
เช้าแล้ว
อ่ะเหรออ่ะเป็นคนสะอาดอ่ะเนาะ
เช้าแล้วนี่นะ
Shower to shower
อาบน้ำไม่สบายเต็มใจจ้า
เต็มใจใช่ไม่ใช่อาบน้ำให้ชื่นใจหรือเปล่า
ชื่นใจจุงเลย น้ำเย็นฉ่ำจัง
น้ำเย็นฉ่ำหวานใจ
ชึบชึบชึบ โอ้โอ้น้ำหก
น้ำหกแล้วเหรอ
โอ้โอ้ฉันว่าแล้วล่ะสิ น้ำของฝักบัวหกแน่ๆเฮ้ยในที่สุดก็คิดที
โอ้โห อ่ะเสร็จแล้วเราไปหาข้าวกินในตู้เย็นไปดูหน่อยไหมในตู้เย็นขอมามีดูในตู้เย็นสำรวจตู้เย็นหน่อยว่ามีอะไรกินบ้าง
ยังไม่ได้เตรียมฟันเลย ชิบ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 
อืม
ว้า โอเค ฉีดน้ำหอมด้วยตัวจะได้หอมหอมมีผมอีกรอบ เมื่อคืนนี้ก็ลืมเอาชุดไปเปลี่ยน ชุดไหนดีนะที่น่ารักน่ารักดี วันนี้ลืมไปซะด้วยสิว่าต้องไปโรงเรียน เฮ้ย วันนี้ลืมซะด้วยสิว่าต้องไปโรงเรียนใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดีล่ะน่ารักน่ารักดี ดูดีกว่า อุ๊ยชุดนี้ก็น่ารักดีนี่นา ใส่ไปดีกว่า เย้ เรียบร้อย ทีนี้ฉันก็จะนำไปใส่ ก่อน ใส่กล่องก่อน จึ๊บ ฉันว่าฉันน่าจะ เอาเสื้อผ้านี้ไป ซักก่อนดีกว่าก่อนที่พ่อจะรู้ว่าฉันแอบขโมยตังค์เขาไป ไปไปไป ไป เสื้อผ้าฉันนี่จริงๆ ซักก็ต้องหลายวัน โอ้โหอะไรขนาดนี้ หิวแล้วจริงๆหิวแล้วว่า จังเลย วันนี้ก็ต้องกินข้าวเช้าแล้วด้วยสิ ลืมกินข้าวเช้าอีกด้วยต้องดันมาซักผ้าก่อนเนี่ย ลืมซักผ้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเนี่ย ฉันว่าใส่เสื้อผ้า หอมๆไปดีกว่าก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าหอมๆไป ฉันว่าเราน่าจะควร เอาเสื้อผ้า เพราะว่าอันที่ตากไว้อยู่คืออันที่ซักแล้ว ฉันว่าฉันน่าจะตากไว้ในตู้เสื้อผ้านะ เสร็จแล้วทีนี้ ฉันว่าฉันน่าจะต้องลงเตรียมกระเป๋าก่อนละสิ ได้กระเป๋ามาแล้ว ในที่สุดก็ได้กระเป๋ามาที นี่ไงใส่เข้าไป นี่ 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 นี่ไง ปากครู แต่ครูให้ทำอะไร แต่ครูให้ทำอะไรสิ ต้องไปนะพี่ ป้าไปนะเจ้าแมว ไปโรงเรียนก่อน
อย่าลืมรอดูคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ